ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการพูดคุยนะคะสัมภาษณ์นะคะท่านร้อยตำรวจเอกนิยมเพชรโกมลนะคะผู้อำนวยการกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ไป ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุรินทร์หรือผอ.กกต.สุรินทร์นะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ
ครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับเมื่อคืนนี้เมื่อวานเห็นว่าท่านอยู่ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะแล้วก็เมื่อคืนก็ยังลุ้นผลคะแนน
ครับผม
<laughs> ไม่รู้นอนตอนไหนนะครับเช้านี้ท่านก็ให้เกียรติกับทางรายการของเราด้วยนะครับที่จะพูดคุยกันถึง
ค่ะ
ผลผลสรุปเนาะหลังจากเลือกตั้งมาแล้วนะฮะ
อ่าผลสรุปค่ะ
ผู้ผู้ไปใช้สิทธิ์นะครับหรือว่าปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆจนกระทั่งว่าเราได้สสมาแล้ว
ค่ะ
อยากให้ท่านได้พูดถึง ไล่ได้เรียงมาตามประเด็นได้เลยครับเชิญครับท่านครับ
ครับ ท่านกฤษดาและผู้รับฟังทุกท่านครับ ในส่วนของสำนักงานกกตจังหวัดสุรินทร์เราก็ได้มีการดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนนะครับ ในส่วนของการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตและบัญชีชื่อ
ครับ ครับ
พร้อมกันกับการออกเสียงประชามติด้วยนะครับ ในภาพรวมเหมือนท่านกฤษดาว่าคือก็อยู่ในเหตุการณ์เกาะติดพื้นที่ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่เช้านะครับจนถึง เย็นและเย็นไม่พอก็ต้องช่วงระหว่างกลางคืนด้วยนะครับ เพื่อประสานงานกับทาง เขตเลือกตั้งทั้งแปดเขตเลือกตั้งนะครับ ก็ ทุกเขตนะก็ขมักเขม้นในส่วนของการประมวลผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ครับ
ค่ะ ลำดับการอ่านับคะแนนส่งคะแนนเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าดีหลายคนก็เอ๊ะคอยติดตามอยู่
ครับ ครับในส่วนของการประมวลผลคะแนนนะครับขออนุญาตเรียนว่า
ค่ะ
โดยสำนักงานกกตนะครับคือจะมีระบบของรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการที่เรียกว่า อี ซี ที Report นะครับ
ครับ
นะครับช่วงหัวค่ำก็ยังก็ยังกระบวนการของการรายงานผ่านโดยมีทางท่านประธานกปน นะซึ่งสุรินทร์เรามีสองสูตรทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับอันนี้หน่วยปกตินะครับ อ่าก็ทยอยลงลงรายงานผลผ่านข้อมูลระบบโปรแกรมดังกล่าวแต่ช่วง อ่าสักสองทุ่มถึงถึงอ่าห้าทุ่มประมาณนั้นนะครับก็มีระบบก็คือคงจะ
ครับ
error นะครับเพราะส่วนนึงคือ
อืม
อ่าจำนวนหน่วยเนี่ยทั้งทั่วประเทศ เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยเลือกตั้งเศษนะครับก็ได้รับผลกระทบในส่วนของการประมวลผลคะแนนโดยผ่าน ประธานกบนนะครับทำให้ข้อมูลเราชะงักงานไปแต่ทีนี้เราก็มีก๊อกสองก็คือเป็นการคีย์ลงข้อมูลเราเองโดยในส่วนของทางน้องๆที่อยู่เป็น เจ้าที่ประมวลของเขตเลือกตั้งที่เราเตรียมรองรับสถานการณ์หากข้อมูลหรือว่าระบบโปรแกรมมัน error นะครับก็
ครับ
ทุกอย่างก็กระบวนการก็เดินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแม้ว่าจะดึกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs> ก็แต่ทีนี้ในในเรื่องของเมื่อวานนี้ไม่เจอปัญหาอุปสรรคใดๆใช่ไหมครับหรือว่ามีการร้องเรียนอะไรไหมฮะท่าน
ครับก็นำเรียนว่าในส่วนของการออกเสียงลงคะแนนในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในการเลือกตั้งครั้งก่อนก่อนนู้นนะครับจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลงฉีกบัตรบ้างหรือว่า
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ทำบัตรหายบ้างหรือหรือ นำบัตรติดไปที่บ้านบ้างนะครับเพราะว่าได้รับบัตรสองใบบางครั้งที่เกิดขึ้นมาแต่ครั้งนี้นะครับเรียบทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับไม่มีกรณีที่
ครับ อ๋อฮะ
ฉีกบัตรหรือว่าผิดหลงหรือจำนวนบัตรที่ไม่ตรงกันนะครับในภาพรวมที่ได้รับการรายงานก็เป็นความเรียบร้อยนะครับท่านกิตติครับ
ครับ ครับ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ ของปีนี้นะครับหลังจากที่นับคะแนนไปตอนนี้ยังไม่ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณได้ไหมครับว่าท่านเยอะไหมว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ คือคือประมาณประมาณก็ผมนำเรียนก็น่าจะประมาณห้าสิบ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณอันนี้คิดประมาณคร่าวๆนะครับนะจากข้อมูลเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ
ครับ ครับผม
นะครับก็พยายามลุ้นอยู่ว่าถ้าเป็นด้วยความเรียบร้อยทุกทุกทุกเขตปุ๊บก็ อยากให้ถึงสักหกสิบก็ยังดีนะครับเพราะว่าเราก็ทราบว่าการลงคะแนนเสียงของสุรินทร์เราเนี่ยจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างค่อนข้างต่ำถ้าเปรียบเทียบจังหวัดอื่นทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ ก็ที่จริงเราตั้งเป้าไว้ประมาณแปดสิบเนาะอย่างที่ท่าน
ครับผมตั้งก็เรียกว่าตั้งเป้าสูงไว้ก่อนเพื่อเกิดแรงกระตุ้นนะครับในส่วนของหน่วยงานเครือข่ายที่จะช่วยกัน
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ
ไปประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ค่ะ ก็มีคนที่ไม่มาใช้สิทธิ์เยอะนะคะ ฝากถึงคนที่ไม่มาใช้สิทธิ์หน่อยค่ะ
ครับผม
ท่านผอ.คะ
โอ้ในส่วนของผู้ที่ท่านที่ไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
นะครับเมื่อวานที่แปดกุมภาพันธ์และก็ท่านที่ไม่มาออกเสียงประชามติด้วยนะครับอันนี้ฝากถึงทั้งสองกรณีเลยนะครับ นะครับท่านต้อง แจ้งเหตุนะครับต่อสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับ
ครับ ครับ
เพราะถ้างั้นถ้าท่านไม่แจ้งเหตุเนี่ยท่านจะต้องถูกจำกัดสิทธิ์ไว้สองปีนะครับ
ค่ะ
การถูกจำกัดสิทธิ์นั้นจะได้ผลกระทบก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการร้องคัดค้าน การเลือกตั้งสสนะครับการสมัครรับเลือกเป็นสวเป็นสสเป็นผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกท้องถิ่น
ครับ
ค่ะ
ตลอดจนในส่วนของการจะสมัครเป็น ผู้ใหญ่บ้านหรือได้รับการเลือกเป็นกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ตำบลกระทบหมดเลยนะครับและประการสำคัญคือ
ค่ะ
ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือการจะไปดำรงตำแหน่งเป็น เลขานุการนายกรองเลขานุการนายกหรือที่ปรึกษานายกกันแล้วแต่ตลอดจนในส่วนของข้าราชการเมืองอันนี้เป็นข้อจำกัดที่ท่านไม่สามารถที่จะได้รับการแต่งตั้งได้ซึ่งข้อจำกัดนั้นสองปีเต็มเลยนะครับอันนี้ก็อยากนำเรียนว่าท่านขอให้แจ้งเหตุโดยแจ้งเหตุนั้นเรามีสามช่องทางก็คือ
ครับ
ไปแจ้งด้วยตนเองหรือมอบอำนาจก็ได้ ช่องทางที่สองคือการแจ้งเหตุผ่านในส่วนของทางไปรษณีย์โดยใช้ไปรษณีย์แบบตอบรับหรือลงทะเบียนนะครับและช่องทางที่สามช่องทางสุดท้ายคือจะง่ายสะดวกนะครับคือ แจ้งผ่านในส่วนแอปพลิเคชันก็คือในส่วนของ ระบบโดป้าของสำนักทะเบียนกลางหรือกรมการปกครองและอีกอันหนึ่งคือแอปพลิเคชันของ Smart Vote ของสำนักงานกกต
ครับ
ท่านจะสะดวกที่สุดนะครับอันนี้คือคือช่องทางการแจ้งแจ้งเหตุกรณีที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ
ค่ะภายในวันไหนถึงวันไหนคะ
ครับ
เอ่อตอนนี้เราอยู่หลังวันเลือกตั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ชัดเจนละนะครับก็คือตั้งแต่วัน ที่เก้าถึงวันที่สิบห้านะครับเจ็ดวันนะครับกุมภาพันธ์นี้นะครับเราก็อยากให้ทุกท่านว่าอย่าได้
ครับ
บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอเลือกตั้งต่อไปเดี๋ยวสิทธิ์กลับคืนมาอันนี้ก็แจ้งนำเรียนว่าอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะรับการแต่งตั้งตำแหน่งที่ผมนำเรียนไปหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ท่านได้แจ้งเหตุนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเราจำกัดสิทธิ์ไว้สองปีเต็มเลยนะครับไม่มีลดไม่มีเพิ่ม
ครับ
อืม
นะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ครับท่านผอครับหลังจากนี้กระบวนการของกกตเนี่ยจะดำเนินการยังไงบ้างฮะหลังจากเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะ
ครับก็ในส่วนครับผมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับทางสำนักงานกกตจังหวัดสุรินทร์ก็จะรับรายงานผลการอ่าอ่ารวมคะแนนของทางจากท่านประธานทั้งกกตเขตเลือกตั้งทั้งแปดเขตเลือกตั้งนะครับก็จะได้รายงานไปยังทางท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ส่วนกลางนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
อยู่ในหน้าที่และอำนาจของท่านนั้นจะต้องพิจารณาว่าการเลือกตั้งนะครับในครั้งนี้นะครับก็ อยู่ใน การเลือกตั้งที่เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับซึ่ง ข้อกฎหมายก็ครับคือชัดเจนก็คือท่านจะต้องดำเนินการประกาศผลนะครับทั้งในส่วนของสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับภายในหกสิบวันนะครับนับแต่วันเลือกตั้งคือวันสุดท้ายคือวันที่เก้าเมษายนสองพันสิบเก้าครับอันนี้ก็ ทุกคนก็คงจะรอว่าเออเมื่อไหร่กกตจะประกาศแต่เมื่อมีข้อกฎหมายบัญญัติไว้ท่านคงจะพิจารณาได้ตามความเหมาะสมนะครับ
ครับก็ ท่านที่ลุ้นผลอยู่แล้วก็ได้รับผลมาแล้ววันนี้ก็คงจะดีใจเนาะนะครับบางท่านก็อาจจะ
ค่ะ
ครับผม
เสียใจ <laughs> นะครับท่านผอจะฝากอะไรอีกไหมฮะสำหรับพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์เรากับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์นะที่ท่านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริงนะครับเมื่อท่านได้
ค่ะ
เลือกผู้แทนของท่านไปทำหน้าที่ทั้งในส่วนของ การบริหารประเทศและในส่วนของด้านนิติบัญญัตินะครับก็ขอให้ท่านติดตามนะครับในส่วนของ
อืม
การ ปฏิบัติตามนโยบายที่ให้หาเสียงไว้ช่วงหาเสียงไว้ว่าอาจจะทำอะไรอย่างไรนะถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองหลังจากการเลือกตั้งแล้วนะครับก็ทุกท่านได้ติดตามผลงานและก็สิ่งที่เขาเคยได้มีนโยบายประกาศนโยบายไว้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่อยากจะให้ท่านทางผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านได้ติดตามนะครับนโยบายที่เขาได้รับปากกับเราไว้นะครับจะได้
ครับ ครับ
นำมาพัฒนาประเทศและพัฒนาท้องถิ่นหรือว่าจังหวัดสุรินทร์เราต่อไปนะครับ